ผมคิดอยู่นะว่าเอ๊ะ จะขึ้นต่อไหมหรือจะแคปหน้าจอนี้เอาไว้ก่อนแล้วโพสต์วันพรุ่งนี้อย่างนี้นะ <laughs> ก็คิดแต่ตั้งเป้าไปแล้วว่า 5,000 ก็เลยอ่ะขึ้นเลยนะ นั่นแหละคิดอยู่ครับ มันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นดีแหละมันได้ ท้าทายเราว่า จะทำให้สำเร็จไหมเป้าหมายนี้จะสำเร็จหรือเปล่าอะไรมันทำให้แบบหัวใจเรามันพองโตนะครับหัวใจพองโตว่า ทำยังไงที่จะทำยอดนี้ให้ได้นะครับผมนะครับนั่นไงนะครับผมดวงตาศูนย์ซะอย่างนั้นนะครับผมเจริญพรสิครับ แหมพี่ยู ทำเป็นเล่นไปนะ นะครับ ขอคนใหม่แค่6คนนี่ก็ทำเป็น นะครับผม ขอแค่6คนเองพี่ยูเอ๋ยนะครับผมคนไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับผมคนไม่รู้กี่พันล้านแสนล้านนะครับ <laughs> หยอกพี่ยูกันนะครับ ไม่งั้นก็จะลงแล้วเด้อพี่ยูนะครับผม ถ้าไม่ดึงคนใหม่เข้ามาหาผมสักประมาณสัก10คนเนาะนะผมหยอกพี่ยูเด้อพี่ไทยนะครับผมหยอกพี่ยูนะครับสวัสดี คุณยุพินนะครับผมจากพี่ไทยชาแนลนะครับผมขอบพระคุณนะครับ พี่ผู้ใหญ่เข้ามาแล้วก็ฝากไว้ในไฮไลท์หรือในคลิปสั้นก็ได้เนาะนะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วผมจะลงแล้วผมก็จะกดเข้าไปหานะครับผมไปดูแล้วก็จะได้เข้าไปนะครับไปส่งขนมส่งกำลังแรงใจให้เนาะนะครับผมน้องก็อาศัยไปดูอย่างนั้นนะครับไม่เข้าหน้าบ้านเข้าหลังบ้านนะครับเด็กดีเหลือเกินครับเด็กดีนะครับเข้าแต่หลังบ้านนะครับ <laughs> โอ้ยเงือดไหลนะครับ มีใครดูให้ผมได้หน่อยเนาะนะครับผมเท่าไหร่แล้วนะครับมันมีลุ้นนะมันมีลุ้นทุกเสี้ยวนาทีนะครับผม บางทีมาทีเดียวเป็น10เลยนะครับพุบพุบขึ้นมาเลยโอ้โห นะ เมื่อกี้ผมคิดอยู่นะผมว่าเอ๊ะจะลงช็อตสักช็อตไหมเนี่ยวะ ถ้าช็อตสักช็อตนึงน่าจะเกินพอแล้วแหละวะแต่มันไม่ท้าทายครับ ถ้าลงช็อตปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความสามารถแบบมานั่งพูดนั่งแบบให้กำลังใจดันกันแบบเนี้ยนะครับมันไม่ได้กำลังใจนะครับ พอ ตั้งเป้าหมายแล้วเรามานั่งคุยนั่งทำอย่างเงี้ยมันหัวใจมันฮึกเหิม <laughs> มันยอดจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้ได้ในยอด 5,000 ในวันนี้ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยนะครับมีอะไรที่มันภูมิใจอยู่นะครับ เหมือนเก็บความทรงจำในวันที่ จะครบ 4,000 หลักกิโลมันมีความในใจแบบ โอ้โหวันนี้นะครับ เอาให้ผ่านวันนี้ดินะครับ เหลือเท่าไหร่ วันสุดท้ายของผมเหลือเท่าไหร่นะ เหลืออยู่ 7 79มั้งนะครับ 79 หรือเท่าไหร่ประมาณหลักกิโลประมาณนั้น โอ้ผมทุ่มยันเช้าเลยนะครับผมทุ่มยันเช้าเลยอยู่กับ เฮียปีเตอร์คิงนะบอกว่าวันนี้ต้องฉลองนะตอนเช้านี่เปิดเพลงให้เฮีย2หรือ3เพลงนะเปิดเพลงให้เฮีย2เพลงใช่2แถมอีก1เป็น3เพลงนะครับเปิดเพลงให้เลยนะครับลากเครื่องเสียงออกมาเปิดให้ เอ้าพี่สศิวรรณสวัสดีครับสวัสดีพี่สศิวรรณครับนะครับผม นะครับ หัวใจกดๆจากพี่สศิวรรณครับนะครับผมเป็นอย่างไรบ้างเนาะทางนั้นนะครับผมทางบางบอนเป็นยังไงบ้างครับนะครับผม ขอบคุณครับพี่สศิวรรณครับนะครับผมก็ นะครับเผื่อมีใครอยากมาจุดพลุนะครับผม 5,000 5,000 กับเขาบ้างเลย <laughs> พี่สศิวรรณของตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วของผมได้เท่าไหร่ละ สวัสดีครับคุณศศิวรรณนะครับผมจากพี่ไทย Channel ครับนะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผมขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ น่ารักจริงๆนะครับผมพี่ๆทุกท่านเนาะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมนะครับขอบพระคุณมากครับนะครับผม นะครับกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับผมแชร์คัดลอกลิงก์ออกไปนะครับ ขอบคุณนะครับได้อยู่10ท่านก็10แชร์แล้วนะครับผม10แชร์ก็เป็นอะไรที่ ว้าวมากๆนะครับผม เมื่อก่อนไปเรียนตอนที่ไปเรียน เขาบอกเลยว่าอ๋อก่อนที่ฉันจะ สอนวิชา ความรู้แน่นๆดีๆตรงนี้ไปคุณต้องแชร์ให้ฉันก่อน10แชร์พุ่นนะโว้ยก็ว่าไปพุ่นแล้วบัดทีนี้นะครับผมงึดหลายบัดทีนี้ เอาว่าแล้วก็ยังไม่ทันได้รู้เด้อคนเมื่อกี้นี่คือใครเนาะ นะครับผมหัวเราะขี้มูกแตกขี้มูกแตนมานะครับใครเนาะนะครับสงสัยอยู่ดิบ่แม่นบ่สงสัยเด้นี่ เพราะว่าบ่าวกี้ บ่แม่นนะช่องบ่าวกี้ที่กดติดตามไปก็บ่แม่นช่องนี้ จะว่าบ่าวเพชรบ่บ่าวเพชรก็ต้องว่างึดหลายนะครับ บ่าวไหน อายุเป็นน้องอีกนะ น้องก็หลายคนเนาะจักเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะ เด้อ